เราอยู่ในเกมมือถือยุทธจักรของคนเลวนะครับ จะเป็นแนวจัดทีมต่อสู้ออโต้เนาะ เดี๋ยวเราใส่โค้ดกันก่อนนะครับ แต่ที่รูปโปรไฟล์ ข้างล่างจะมีคำว่ารหัสแรกนะครับ ไปดูโค้ดเกมได้ที่ประกาศเกมเนาะ หรือว่าที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ โค้ดนี้เราจะได้เศษมา ห้าสิบ เศษ แล้วก็ได้กรอบรูปโปรไฟล์ ได้ตั๋วสุ่มนะครับ อันนี้ได้ตั๋วสุ่มมา ห้า แล้วก็ได้มา สอง รวมแล้วนะครับ เราจะได้ตั๋วสุ่มมา ยี่สิบ ใบนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดภายในเกมนะครับ แล้วก็ภายในตู้นี้เนาะ ดีสุดก็จะเป็นกรอบส้มนะครับ เรทออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวไหนดีเนี่ย อันนี้เราก็ต้องไปดู tier list ในกลุ่มเกมนะครับ หรือว่าใน YouTube ของคนไทยหรือต่างประเทศก็ได้เนาะ ที่เขาจัด tier ให้นะครับ กดไปรับสมัคร สิบ รอบ สิบ รอบเนี่ยน่าจะการันตีส้มตัวหนึ่งนะมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ได้แค่ตัวเดียว โอเคนะครับ ได้ damage ขอบเขตเดี๋ยวกดอัปเกรดจอมยุทธก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีเศษนะครับ สามารถกดเพิ่มดาวได้ แล้วก็เลื่อนขั้นได้นะครับ อันนี้จะเป็นยอดวิชา จอมยุทธถึงสองดาวปลดล็อก แล้วก็อีกอันหนึ่งจอมยุทธถึงหกดาวถ้าเราอัพดาวได้สองดาวเนี่ย skill นี้จะปลดล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นโบนัสการจัดทีมนะครับ ถ้าเรามีครบก็จะได้โบนัสตามนี้เนาะ มีนักธนูอยู่สามคนนะครับ แล้วก็เราสามารถเลื่อนตำแหน่งของตัวละครได้นะครับ ให้ไปตรงจุดที่ดีที่สุดอะถ้าเรามาจุดเนี้ยมันจะโจมตีแค่คนเดียวใช่ไหมอ่า เราก็มาตรงเนี้ยครับ มันจะโจมตีสามคน อันนี้เป็นคนเดียวเหมือนกัน เออ ตรงนี้สามคน นี้สองคนใช่ไหม ส่วนนี้เป็นระยะประชิดนะครับ โอเค กดออกรบไปเลย ตัวเกมมีระบบ quest นะครับ แล้วก็ เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆเนาะ รับของนะครับ ตรงนี้สามารถเร่งความเร็วได้ แล้วก็กดข้ามได้เลยนะ เราไม่ต้องรอจบนะครับ เราก็เล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ มีระบบตลาดเนาะ ปลดล็อกตอนเลเวลสิบเก้านะครับ รูปปั้นเนี่ย เกมเปิดเจ็ดวันนะครับ ถึงจะเปิด สำนักน่าจะเป็นกิลนะครับ ร้านตีเหล็ก นี่ก็จะเป็นร้านค้าบัตรผ่านนะ อันนี้เราได้จาก โค้ดเมื่อกี้ ตรงที่มันล็อกตรงเนี้ย จะต้องเป็นเลเวลสี่สิบห้าก่อนนะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ อาจจะเป็นพวกระบบ skill นะ สามารถเลื่อนขั้นตัวละครได้ไป แล้วก็เพิ่มดาว ตอนนี้เป็นสองดาวแล้วนะครับ เราสามารถ กดใช้ skill ยอดยุทธได้ละนะครับนี่ แต่ละตัวก็จะมีทักษะแตกต่างกันไปนะครับ ตัวอื่นที่อัพดาวได้ตอนนี้ หนึ่งดาวนะครับ แล้วก็ เออมันมันจะแยกเศษกันนะ เศษจิ๊กซอว์นะครับ เลื่อนขั้นไปเลย เป็น รมยาเลเวลหนึ่งเหรอ ไอเทมไม่พอนะครับ เราจัดทีมได้สูงสุดสี่คนเหรอ หรือว่ายังไง เออสูงสุดห้าคนนะครับ เอาลงแค่สี่คนเอง ตอนนี้เป็นเลเวลสิบเอ็ดนะครับ ปลดล็อกเป้าหมายภารกิจ ตัวเกมเนี่ยแจกตั๋วสุ่มค่อนข้างน้อยเนาะ ใครที่จะรี ไอ ดี เนี่ยอาจจะ สุ่มเฉพาะตอนที่เราแจกโค้ดนะครับ เออ แจกโค้ดเราจะได้ยี่สิบตั๋วใช่ไหม สุ่ม สุ่มนะครับ สุ่มให้หมดเลย ถ้าได้ตัวที่ไม่ดีเนาะ ก็ ไปรี ไอ ดี มาสุ่มใหม่นะครับ อันนี้เป็นพวกบัตรผ่านนะครับ แล้วก็พวกแพ็กรายสัปดาห์อะไรต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ตรงกระเป๋าเนี่ยจะเป็นการสุ่ม ตัวม่วงนะครับตัวหนึ่ง ใครชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ ตัวเกมก็มีระบบที่มันล็อกอยู่นะครับ เราก็ เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆก่อนเพื่ออัพเลเวลเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า